มา
ไหนหยิบตัวอะไรมาโอป้าดูหน่อย
โต
แต่ไอ้คนไหนแข็งแรง
คิว
นี่เอาตัวนี้ดีกว่าตัวอะไร
โตคิว
แล้วเวลานี้ทำปาก
นี่ตัวอะไร
โตคิวไง
มีคนเนี่ยนะครับทำประเคนมวยไป
ไหนตัวคิวหาช่องตัวคิวสิ
สันดานจริงๆ
นี่ว่าโอ้ นี่ว่าโอ้ นี่
คนที่เตี้ยว่าเตี้ยว่ามันเนี่ยนะครับจะเอาลมต่อยสามหมัดหล่นบัดนี้มันยังไม่เคยคิดจะ
ไงจีจ้ะ
ช่องเล็กๆใส่ด้วยโอ้
ต่อสู้เลย
ได้ป่ะ
เล็ก
เก่งจริงๆเลย
ไอ้นี่พันโลเนี่ยก็เพื่อเฉลิมความจริงนะครับร่างกายก็หายแล้ว
ตัวคิว
เอากันจริงๆมันก็เอากันได้ ไอ้สุเทพมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องการจะมาถกกับ
ไหนละมดหยิบตัวอะไรมาทีนี้
ตัวเอง ในจ๋าตัวเอง
แต่สุเทพสบายใจได้ว่า
ตัวเอ็นอยู่ไหน
ไม่กี่วัน
เอ็นอยู่ตัวเอ็น
พลเอกประวิตรจะมีเข้ามาแล้ว
เอ็นเอ็นเอ็น ที่ถูกตา
และไม่ได้มาคนเดียวเดี๋ยวผมจะ
เก่งจังเล
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ย
ไอการหน้านานแบบสุเทพสุวรรณ
อ่ะนี่ตัวอะไร
ความจริงมันก็ต้องจัดกันแบบคนพิเศษ
หยิบมา
แบบคนที่อารมณ์ผิด
ไว้ดูไหน
จะได้สามทุ่มเลย
ไม่
ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนนี่ทนไม่ได้เป็นจำนวนมาก และผมเองก็ยังรับโทรศัพท์ไม่
ไหนช่องช่องมันอยู่ไหนไม่มี มีหรือเปล่า ตัวเอ๊ะ ช่องตัวเฮหาทีละแถวเลย
ให้พี่น้องทำใจเย็นๆกันแบบสบายใจ
ทีละแถว
นะครับอยากให้ไหมศรีเนี่ยลุกเองไปบ้าง
หาทีละแถวนะ
นี่ก็เป็น
ที่เรา
สุดท้ายเหมือนกัน
ใบบี
สุเทพมันบอกว่าถ้ามันชนะมันรอดถ้าแพ้มันไม่รอด
ที่บอกใบบี
แล้วถ้ามันชนะมันเราไม่รอด
ที่บอก
เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างต่อสู้
ใบบี ที่บอกใบบ
เพื่อจะรักษาชุดี นะครับ
ที่บอก
ความเป็นคนไทยในประเทศ
ไม่มี
มันก็จะตามไล่ล่าปัญหา
ที่บอกไม่มี
ไม่ครับว่า
ดูดีๆสิ
เวลาที่มันมีอำนาจเนี่ยนะครับ มันของหมดไปแล้ว
ช่องมันอยู่ไหนนะ
มันคิดว่าจะเกี่ยวอะไร
ช่องสุดท้ายหรือเปล่า
แสดงความเป็นได้
แถวสุดท้ายหาดีๆ
ความเป็นรัฐบาล
ให้สุดท้ายตรงนี
ไปแล้วมา
้ ฉันจะ
แถวสุดท้ายอยู่ไหน
ตรงนี้
ไม่ใช่แถวนี้นี่ แถวไหน
มันเอาพระพรมาถู
แถวนี้มั้ง
แต่มันก็จะสันดานมันก็จะพูด
แถวนี้
โมดูดีๆสิโมตาเกอร์อีกแล้ว
ไม่แถวแถวนี้มั้ง
แต่ก็
นี่ไงตัวอะไรเนี่ย ใช่ไหม
ผมเรียนกับ
ไหน
ตัวอะไร
พี่น้อง ความจริงสุเทพมันก็ไม่โง่
ระวังมันจะ
มันถึงเอามาขู่คนอื่นเขาได้
นั่งดีๆมันจะตก
เพราะอะไรพระพรจากการไปมาพระพรจากการ
นี่ไง นี่
ถ้าได้ใจนะครับต้องถูกอะไร
เอสซีไหน
เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ไหนช่องตัวซีอยู่ไหน
ยังไม่มีปัญหาสิ่งใดครับ
ที่บ่าวอ่ะ
ไม่ใช่
มีในใจแต่ว่าชีวิตก็
อะไร
ตัว C อยู่ไหน ไม่ใช่ตัว C นะนั่น
อัน
มันไม่ใช่ช่องมันดูดีๆ
โอเค ดี
แลมโบตาเชอร์อีกแล้ว
ถ่ายไว้ตรงนี้มั้ง
ดูดีๆสิ
ถ่าย
ดูดีๆ
ดูสิ
ไหนช่องตัว C อยู่ไหน
ดูสิดู เดี๋ยวดู ดู ได้แล้ว นี่ไง
เก่งจังเลย
ดูดูดู
นี่ตัวอะไร
อยู่ตรง
ตัวอะไร ตัวอะไรนะ
อะไร
มันคือตัวอะไรบอกผมป้าด้วย
อี อีตรงไหน
มันคือตัวอะไร
อีตรงไหน
ตัว E เหรอครับ
เนี่ย ไหน โอเค ขอโทษเยอะ
เก่งจังเลย เอ๊ะตัวอะไร
อาโอ
ตัวอะไรนะ
โอเค โอเคหน่อย
หาตัว P เดี๋ยว มีช่องไหมนะ ช่องตัว P อยู่
น้ำโคกขวดน้อยแป๊บซี่ขวดน้อย เอามา แล้วก็กระทิงแดง
แล้วตัวเอฟวันนี้ล่ะ ตัวเอฟมันเดือด
หาตัว F เร็ว
แก้ของมึง ไว้เวลาเด็กกัน คือ แนวน้อยสองอันสามอัน ไว้ หน้าบ้านเรา น้ำเที่ยงออกเที่ยงออกไปขาย
ไอ
เราไม่ได้คิดเงื่อน
ไอ โจ
คิดเลย
เย ไอ
ความยุติธรรมไม่ได้
เอ โซ เอ
ลองดูสิครับระหว่างพวก
ไอโซ
กับพวกเรานั้นใครจะมาก
เอ
เพราะมันเป็นขี้เรือน
เป้าเขาเบิ่งอันนี้ว่าค่อยลืมเจ้า
เวลาขนร่วงก็
โอ้ยกินหอด
เริ่มมีพิษ พิษอยู่ทางบ้าน อยู่ใต้มันตัวต้องยาว
นี่ตัวอะไรลัมโบ้ นี่ตัวอะไร ตัวอะไร
โอเค
นี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไรลัมโบ้ ตัวอะไรเหรอ
เอาอะไรอะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะข้างใน
เก่งจังเลย นี่ตัวอะไร นี่นี่ ลัมโบ้ตัวอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ตัวอะไร ฮะ นี่ตัวอะไรลัมโบ้ ตัวอะไรอะ
โอเคเหรอ โอเค ไหน
แม่ก็นั่ง นั่งเคียงกันไปออกไปนักการ ขายอะไรกัน
ไม่ถูก
อืมอะไร อ่ะ
ลัมโบ้ตาเซอร์
อืม
นั่นไงตัวที
เหรอ
นี่ไง โมตาเตอร์
ก็อยู่ตรงนี้เหรอ
นี่อะไร นี่ไง แล้วว่าตัวอะไร ว่าตัวอะไร
เออ ก็ วางไว้ตรงนี้
นี่ตัวอะไร
อืม
ตัว W หรือเปล่า W
ทำไม
นี่อะไร นี่ตัวอะไร ไม่ใช่ เหลือช่องไหนที่ยังว่างอยู่
ยังได้อยู่
เดี๋ยวตอนนี้หนูจะทำ
ใจง่ายเลย
นักวิชาการกระทรวงของพยาบอกว่า นายก